ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวลือข่าวสั้นนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับของ Samsung Galaxy Tab นะครับ ก็เป็นอะไรที่ถูกใจนักเรียนนักศึกษามากตัวนี้นะครับ ก็โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เป็นตัวส่วนลด 30% นะครับสำหรับนักศึกษานักเรียนที่ต้องการแท็บเล็ตนะครับของ Samsung นะครับ ก็โปรตัวนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนเลยนะครับ ก็สามารถกรอกข้อมูลนะครับ ลงในลิงก์นะครับที่อยู่ท้ายคลิปได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ก็จะมีรุ่นอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็สามารถเข้าไปศึกษาเข้าไปอ่านดูในส่วนนี้ได้นะครับ ก็เอามาแนะนำให้ดูนะครับสำหรับคนที่ต้องการ แท็บเล็ตของ Samsung นะครับ ก็สามารถไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็อย่าลืมเตรียมข้อมูลเอาไว้เพื่อจะกรอกรายละเอียดในส่วนนี้นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า